กันในเกม <coughs> ไลท์ไฟเตอร์ ครับ เดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวรอก่อน ห้า ต่อ อ้ว นี่ ผมเสียดายมาก ผมโหลดมานานแล้ว แต่ผมไม่ได้เคสให้ทุกคนดูกันเลย นี่เลื่อนหันตูดเลย ผม ไฟเตอร์มันก็มีแค่สามคน แต่อาวุธเออเหอเยอะโคตรเลย งั้นเราไปดูกัน เป็นยังไง เออมาถึงด่านนี้แล้ว ไปกันเลย ไป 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 ยืมเพื่ออะไรพวกใช้คลิกไปสักคนดีกว่า ฮ่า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  เลือกใครดี มีแต่บราวน์ โอ้ มู มูน เย้ ซูเปอร์ ดูสิ เฮ้ย ศัตรูกำลังขบวน กำลังล้อมขบวนรถไฟอยู่อะ ไปกันเลย สู้ ตายวานลายขี้หมาตูดแหก โอ้ย นินจา นินจา ก็แบบเป็นเกมคลิก คลิก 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 ง่ายๆ เลย หันมาไฟ อุ้ย มั่วหมด โอ้ย อุ้ย ทำไมชีวิตเราเหลือแค่นี้เลย โอ้ เปลี่ยนเป็นโคนี่ดีกว่า โอ้โห มันไม่สบายจุงเบย โอ้โห ตอนนี้โคนี่ชื่อตายวานลายขี้หมาลายตูดแหก โอ้ เดวเจ ขอไปเสียง มันจะมากไปแล้วนะไอ้ผี เรือ โอ้โห จะเดินไปไหนจ๊ะไอ้น้อง มาเดินกับพี่หน่อยมา ผู้ชายแพ้ผู้หญิงนะ บราซิล โอเค ขอเปลี่ยนเป็น มูลดีกว่า เพราะมันเก่งสุดยอดเก่ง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 แล้วก็เก่งโอ้โห แล้วก็สามารถ ว้าชอบ ใส่ชุดเดียวกันเลยโอ้ยเพื่อนเป็นไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วจะวิ่งตามมาทำไม แต่ไปเอาตรงนู้นก่อน ไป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 ไอ้เพื่อนไป เราก็มุนด้วยกันนะ ขี้ด้วยกันนะ เรียนเนาะนี่บอสอุ้ยอุ้ยไม่ใช้ดีกว่าโอ้ใช้ตัวนี้ใช้โคนี่โคนี่ดาวอ่ะโอ้ย อุ้ย นี่ เป็นไงไอ้ วาย ไอ้ ไอ้วาย จัดการมันโอ้โหบุญสุดหล่อ โอ้ my god อุ้ย อุ้ยโมโหจำทน เนี่ย โอ้ยปัทโท ว้า เฮ้ย เฮ้ยต้องชนะให้ได้เป็นโอกาสเดียว เออจะไปจูด้วยวะ นี่ใช่ไหมเจ้านะวะ เออเดี๋ยวโซ่บ้านเจ้าเนี่ยเย้ อืม เออ ขอไป อ่ะเออขอไปอีกที ไปด่านที่สองกัน โอ้ย หัวเช้าหัวเช้าอะไร คือบอกจะบอกว่าวันนี้ น้ำตาผมตกทั้งตอนเย็นเลย เพราะว่า สุนัขผมตาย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  ไปลุยกัน ไปลุยกันเลย เออดี อุ้ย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 คนเป็นม่วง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  โจรเหรอ ไหนมาต่อยกันดิ โจรอะไรกะ ก็เถอะ สู้พี่มูลหล่อไม่ได้หรอก นี่โอ้ยพี่คนนี้ คนนี้ คนนี้บราวไม่ใช่ อย่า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  ชา เฮ้ยเฮ้ยทิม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 เข้าไปทิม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  แยงมาเลย ขึ้นก็เป็นไข่ของผู้ชาย เย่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 เออ เย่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  เย่ ว้ายาย ทุเรศจังเลย เฮ้ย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  โอ้ my god รอบนี้แพ้แน่นอน เพราะว่าอาจารย์ชา มาฉันจะแก้แค้นพวกแก นี่ไอ้ ยาฉันก็หมดหล่อเว้ยไอ้ขี้สุดหล่อ วาย วูดค็อกกันเหรอ เย็ดซูม จะไปทำอะไรตรงนั้น ไอ้วูดค็อก ไอ้วูดค็อก เงอะ เดี๋ยวสิ เล่นต่อ ดูเหมือนจะติดบั๊ก โอ้โช โอ้โช ไอ้กบบ้า นี่ เมื่อกี้แกทำอะไรเพื่อนฉัน อย่าคิดลึกนะครับท่านผู้ชม โอ้โห เมื่อกี้แกทำอะไรเพื่อนฉัน เยอะ เยอะ ใจโย ได้กี่ดาว หนึ่ง ไม่เอาแล้วครับท่านผู้ชม จะบ้าตาย โอ้ ไอ้จิมมี่ เฮ้ย โอเค ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ถ้า กดไลค์ 10 คน ผมจะทำแมปที่ 2 หรือพาร์ทที่ 2 นั่นเอง ขอลาไปก่อนนะครับ